ดูนี่สิ ดู นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย สงครามชัดๆเลย สงคราม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย ดูกัดกัดกัด มีการกัด กัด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  กัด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  โอ้โห my god เต้นกับเขาหน่อยก็ไม่จอยนะ เต้นกับเขาหน่อยก็ไม่ได้